เออ
เออเท่งไอ้เหี้ย
กดบัฟกดบัฟผิดว่ะ
ไอ้วะ
วาวุธเลยทีนี้
เหี้ยเลือดแปดหมื่นนะวันเนี้ยมาดิ
โอ้แปดหมื่น
เออ เลือดปั้นนะ ล็อกกูเด เวน โอ้
ไก่ครับไปเดี๋ยวไอ้สัตว์หน้าทิ่มไปดิไก่ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีดาบมันมีตออยู่ไหม
กูไม่ติดผิดกูไม่ตายหรอกแต่หมอยไม่ต้องต่อยกู
อืม
เนี่ย ติดบาเรียก็เปลี่ยนตัวไปเลย
ไอ้เพื่อนรัก
อืมไอ้เหี้ยสองทีติดเลยเว้ย
เพื่อน เพื่อนรักไม่มีนี่หว่าไอ้
บาเรีย
ใครไอ้เสี่ยวหลงเป้าเหรอ
ไอ้เราแกอยู่
อือหือ
แกแล้ว ทันบ่
เพื่อนรักเพื่อนรัก
วันนี้ไม่ตี
อ่ะ
นินนินนิน
โทตีเมื่อกี้เห็น
สวย
โอ้โหผมตีนินอยู่กับไอ้
โอ้ยเหี้ยท้องสามทีเลยเว้ยกับยากิ
โอ้โหโคตรจัด
ที่เปลืองยาแก้หมายมีแต่นินจา
เข้าใจแล้ว
โอเคครับ
จ่ายเยอะชิบหาย อืม นี่เวน ปั๊มปั๊ม เต่านินจา อือหือเต่านินจา
อ๋อนินจานี่ไงเซลงเปาเล่นนินจา
อืม
ไก่ไก่โอ้โหเหี้ยถอน
โอ้โหยัดแม่เอ้ยยิงไป
เหี้ยจะช้อนใครวะ
เฮ้ยดาบดาบในบ้านตวงอะ
ไก่โดนหอกหลัง
หกหมื่นเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ให้
ปล่อยแม่งไปเลยปล่อยแม่งไปเลย เราอย่าเพิ่งเกิดหมอ
เอ้ยใครใครใครเล่นนินมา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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้ มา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 
มามา เจาะเลย แตก อืมนี่ไง
แย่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 ตายยังวะตายแล้วมั้งแมวแมวแมว ตาย ปันเกิดปันเกิดขวา ต่ออยู่ต่อยปันอยู่
อืม แมว แมวแมวสามหมื่นเก้า
แก้แล้วพี่ตูนแก้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยดอกดีจริงๆไอ้เหี้ย
โอ้โหติด
เย้ยมันไม่ได้ไปไก่วะ
ของ
สามหมื่นห้า ไอแก้แล้ว โอ้โหถอน
บึม
ไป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 นู่นเลยไปนู่นเลย
สะท้อน
ลองไปตีมันดาบอ่ะ นี่ไง
เออไม่ต้องไปตีมันดาบอ่ะ ตี ถอนเองเมื่อวานแม่งเล่นไปเผลอไปตีมันถอนเอง
ตายเดชสัตว์ จะบีก็ล่วงได้นะ
หันหัน ปันสาย ตีปันอยู่ตีปันอยู่
จึงแดง
รอแป๊บ
ปิกรอแก้อยู่ ไม่ทัน
อืม
ทำแดงอ่ะ
ฟิกแดงหมดไล่ฟิก
เออ
กับเร่งแดงหน่อยฟิก
เออลืมว่ะ
ผู้เหี้ยสองหมื่นแปดตายได้ไงวะ
มึงเป็นแม่ทัพมึงต้องถึกไหมครับ
กาเป็นแม่ทัพ
ไม่ไอเปล่า
กากากา
พี่กล้าโดนนินโดนดาบตีเหรอ
ใช่อ่ะ
ใช่สองหมื่นแปดงงเลยตายได้ไงไม่รู้
บ้านจะแตกแล้วบ้านจะแตกแล้ว
ยากิ
ทำแดงอยู่ทำแดง
สวย
ไป เลย
อันแตก
โดนล็อกไปเลย
เหี้ยติดสิบสอง
ลูกไปเดสัตว์
สามหมื่นเก้า
ลูกไปเดไก ไอ้เคไอ้เคไอ้เค
ดู โอ้โห
ผิดละ
ไอ้เหี้ยสี่มือติดอมตะไอ้
เอาแล้วนะ
อ้าว
สัตว์
เจียลงเปา
สามหมื่นหกก็ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยฟิกมึงโหวิ่งเลยกระบี่ไอ้สัตว์ไอ
จะตายเมื่อไหร่
้
ไอวะ
บอกกูด้วย
แม่ทับมัน
กระบี่
เจ็ดแม่มึง
โทษ ตาย
อ๋อ
ช้าแล้วไหม
ตายแล้วตายแล้ว บ้านขวา
แทงแทง ยังไม่โดน หลบ
โอ้เฮียทวนเดินช้าไหม
ชวนมันหนักดิ
มาเดิน
ต้องยอมตายแล้วเอาวิ่งเร็วมาใหม่
ถอดตรวจวิ่งอยู่
ไอเสียลงเปาผมต้องตั้ง ลงผมต้องตั้ง
มามาเนี่ยรอรอรอดูดิ
โอ้โห
ผิดตรงกลางผิดให้แล้วผิดให้แล้ว
ฟิกไปกั้งฟิกไปกั้งหลังนู้น
ผิดให้แล้วผิดให้หมดแล้ว
โดน โดนโดนทิ่มหน้าเลย
กลางผิดให้หมดแล้วสวยกลางถอนกลางถอน
พยายามเนี่ยพยายามเกิดพร้อมกันนะ
ไม่ตายแล้วตายหมดแล้วตาย
ไก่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 ติดสอง
หนึ่งสองสามไป
ผิดแล้วผิดแล้วสวย
ไก่ครับไปดิไก่
ไปไป
ไป
เค
เชียงไป
เลยระวัง
เคเคโอ้โห
เชียงไปนี่ไง
โอ้โ
ไอ้เหี้
โอ้เรียบร้อย
ห
ย
โอ้
เฮียต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ย
ไปทวนแขกไว้
พูดยังไม่จบคำเลย
ดาบสายในบ้าน
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้านลงบ้านเลยใครตายอ่ะ
ดาบสายในบ้านมามามา ผิดละตาย
มาดิ
นะ
ลงมาแล้ว
อยากกี่เข้าไปนะปั้นขวา
ลูกดิยาเกตสัตว์
แมว ตีปั้นแป๊บ
ตาย
เคลียร์เคลียร์
พลิกไปเห็นกลางปะ
ระวังนินนะ ไก่ไก่ไก่ซ้ายไก่ซ้ายไก่ซ้าย
ลูกไปดิไก่
ตาย
โอ้โห
ยา
ยา
โดน
กินะอย่าตีบึมแน่เลย
กีบ้าไอ้สัตว์ ไปเฮียเอ้ยหลบก่อน
โอ้
นี่ไง
เนี่ยมันอยู่ในกองเนี้ยพยายามเข้าสีมันดิ
หายไปแล้วหนึ่ง
ไปฮะไอ้เฮียกูไวกว่าไอ้สัตว์เอ้ยโดนท้อนอีก
อืม
โอ้ยแย่อยู่นานวะ
ดีมแก้แล้ว
ไม่เสี่ยวลงเปา
มาเถอะ
ไอ้เฮียหลบอีก
บ้านหลุดปะบ้านหลุดบ้านหลุด
ดาบหลุดดาบหลุด
เคลียร์เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์
อย่านะ อือหือ
อืม
ปั้นขวาปั้นขวา
มาดี
วิ่งเข้าไปถึงแล้วอะถ้าเกิดมันอยู่ในโซนหมอแล้วอะก็กดเมาส์กลางเลย
เออใช่ใช่
เดี๋ยวมันก็ล็อกหัวเองอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้โดนแย่งยิงตายกัน
ปั้นปั้นขวา
เอาห่างสักสามพันให้ชื่นใจ
ปั้นมันนะปั้นมันนะ รอแก้ให้รอแก้ให้รอแก้ให้ แก้ใครไม่รู้ ดาบดาบผิดแล้ว จะลงเปา
หมา
กระบี่มากระบี่มา
แก้พิษหน่อยแก้พิษหน่อยแก้พิษหน่อย
แก้แล้ว
ขอบคุณครับ
เฮีย
หันกวางน้อยหันกวางน้อย
ไปมาไม่ทันเลย
โอ้ฟิก
ไม่ทัน
โอ้ยเราไม่ติดอ่ะลูกพี่โทษ
แย่ว่ะ
พี่เกียร์วิ่งเดินเข้าไปแล้วมันไม่ติดอ่ะไอ้สัตว์จะทำไง
ปั้นมัน
หมอเอ้ยดาบบ้านดาบบ้าน
หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน แมวแมวบ้าน
โทษ
โอ้โหเหี้ยสะถอน
ถ้าไม่ work ลองเปลี่ยนเป็น buff ส้มดูดิ ตีแม่งเลย เลือกเอาเลยอ่ะ
ต้องวิสิถ้าไม่วิไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวไปย้ายวิสี่สิบให้หมดเลย
อืมเจอกี่ยิงทะลุเลยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
มาคนละโพสสองโพสมา
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ขวามือไอ้ไก่ขวามือ
หนึ่งสองสามตี
ติปันแป๊บติปันแป๊บ
หนึ่งสองสามตี
ไม่รู้ไม่ ยังไม่คล่องอ่ะ
โอเค
เออ
หนึ่งสองสามสะท้อน
อืม เยอะมาก
ไกลไกลไกล โอเคสหายได้แล้ว
หมอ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 
หกร้อยเองนะเจ็ดร้อยเองนะ
ดาบมาไอ้
โอ้ต้องตีธรรมดามาดาบมือสะท้อนนี่ไง
ไปดิคนละทีเอ้ยคนละทีก็ล่วงแล้ว
กราฟิกแล้ว ไปได้
หมอหมอ
การบอกไอ้ว่าไอ้เหี้ยเต้
โอ้โห สอง
เต้กับพี่หลังหมอไว้หน่อยวะ
โอ้โหถอน
ธนูเห็นปะเห็นธนูปะ
เพิ่งเพิ่งตายเพิ่งตายกำลังเกิดกำลังเกิด
อยู่กลางทางเลย ว่ามันเอาเอาหมอวิ่งมาทำอะไรเนี่ย ไปเลยต้องปั้นเล็กมาเลย ไปเลย
ปั้นเล็กมันปั้นเล็กมัน พิดให้พิดให้พิดให้สวยๆพิดให้หมดแล้ว
ไปพิษไปพิษก้างข้างหลังหน่อยไปพิษก้างข้างหลังหน่อย
โห มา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  สี่สิบสองมาแม่งเอ้ย
แล้วไม่ได้เอาสหายเหรอ
โอ้ ยเหี้ยติดสิบสอง โอ้โห
อืม
แปดร้อยแปดร้อย หมายหลอกแก้อยู่ แก้แล้ว
เอาดิฟิก
ยาป่าหมดแล้วนะกดใหม่
ไอ้เคล็อกสเปซ
อือหือ
ผิดได้เคแล้ว
นะเบิ้มว่ะ
ผิดยากี่แล้ว
ดาบรุดดาบรุด
วิกวิกไปไหนวะ
อยู่ในอยู่ในบ่อไอ้สัตว์
ผิดได้ไก่แล้ว
ปั้นขวานะ ไปเลย ตายปะโอเค
แย่แย่ โอ้โหยังไม่มีพิษ
ปั้นขวาปั้น
อีก
ว้าวุ่นละ
ขวา
ที่อยู่
กู
ตีอยู่ตีอยู่ระวังยากินะ
เฮียไก่ตามติดสปอต
โอ้โห
ดูดิแต่ดูดิใครตี
อ่าเดี๋ยวแม่ง
สารเสพติดตีสารเสพติดตี
กล้าแก้แล้วกล้า
โอเคขอบคุณครับ ขอเก็บปั้นแป๊บไม่มีลูกแก้ว
พลิกไป
ไปเลย
ไปดิสัตว์
โอเค
พี่เต็งแกแล้ว
วิ่งเข้ามารับลูกธนูอ่ะ
ไม่ใช่พี่เต็งนี่ว่าพี่หลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะ
ใกล้ใกล้ใกล้
ไปยากิ
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
ใกล้ตีสิบสองใกล้ตีสิบ
ไอ้ไก่
ไก่
สอง
ไปไปไปสัตว์
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
ยากิมา
มาแล้วไอ้สัตว์ระเบิดมาระเบิดมาเอาดิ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 
กูเอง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 
ปิดให้ได้ปิด
ดาบ
เอาเฮีย
อยู่ในบ้านตวง
แล้วทำไมกูตายวะ
กูสาวไม่ยิงไอ้เหี้ยก็เหี้ยฟิกไอ้ใครยิงตีเข้ามาข้างๆกูเมื่อกี้
ไม่ใช่กูกูตีติดแล้ว
กูสาวไม่ยิง
เพื่อเดิน
ดาบอยู่ในบ้าน
กูสาวไม่
หลบเลย
ตวงไม่
ตีแล้ว
เพื่อเดินหลบเลย
เอ้ยเบอร์บีทองลงบ้านเลยดิ
ถอนแค่โย
แกแล้วแกแล้ว
สวย
ลงบ้านลงบ้านเก็บมันก่อนดิ
กูเอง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 
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ตายปะบนปีทองตายปะ
เหี้ยเรามันไม่ติดวะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเออปลายละสามสิบติดเด้งไปแล้ว
กูไหม
เวงเวงเวงพอพอไม่ต้องตีพอ
หนึ่ง ไอ้เหี้ยไม่มีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บแก้วแป๊บ
กะแล้วว่าต้องสะท้อนแล้วผมไม่ยิงเลยเนี่ย
โอ้โหหลบกูด้วยดาบกูเองไอ้สัตว์
ไปไปไปแล้วเข้าไปเคลียร์มาแล้วมาแล้วกำลัง
ไปกั้งมามากั้งหลังเลยมากั้งหลังเลย
เอาดิแช่ดิแช่ดิแช่ดิ
แช่แช่เออ
เออแช่ดิแช่ดิแช่เออแช่
แล้วตีแล้ว
แช่แช่สั่งได้
ดิ
อื
ต้อง
ม
ต้องปั้นมันอะเต็มเลยอะ
ล้วงกั้งหน่อยเห็นปะ
มามามากั้งกั้ง
ไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลังไป
ตาไม่ตียากิ
ตายกั้งตาย
ตายอะเกสัตว์
ปั้นมันปั้นมัน
ได้ไหม
อันไฟ
สวย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเออมัดมัดมัด
นิน เนี่ยนินมันสี่เลย
ไปสวย
เจ็ดร้อย
เบิร์ทอไปดิไอ้สัตว์
ปั้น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 ขวา
ไปอะกี
ตีเลยกุ้งมันสะท้อนหมดแล้ว
ตีปั้นแป๊บหนึ่งนะตีปั้นแป๊บหนึ่ง
ไปดิไอ้ยัดแม่หลบสองที่ไอ้สัตว์
ติ๊กรอแกอยู่
ไอ้ฟิกหลบไอ้ฟิกหลบไอ้ฟิกหลบ
แกแล้วมันตีสิบสองมันตีสิบสองสวย
โอ้ย
ไอ้ฟิกกระบี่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 
หมดปะ ตีเลย
ไอ้ยังไม่เข้านี่เอง
ตัวนี้ว่าผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
โอ้โห ดาบถอนตายไอ้สัส
ผิดแล้วซ้ำแล้ว
โอ้ย
เอ้ยนินนินในบ้านตัวหนึ่ง
ยากินะยากินะ
โอ้ยเหี้ย
บ้านไหนวะ
ไม่แดงเหี้ยเลย
นินในบ้าน
อะไรนะ
ในบ้านมีเหรอในบ้านหลุดเหรอ
ดาบเหรอ
ตายตายตายเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอ้ยเหี้ยทวนไม่แดงเหี้ยตัวโง่
มาจอนมาจอนได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังผมตายอยู่กำลังเกิด
ไอ้
ฟิกเอาไอ้ฟิกเอาไอ้ฟิก
ดาบมาแล้วอะ
มาอีกแล้ว
เออ
สอง
แข็งดีเหี้ยแข็งดี
ใครเข้าไปอ่ะดาบเหรอ
แข็งดิแข็งดิแข็งดิเออแข็งดิถอนไปดิไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้
ตาย
บ้านขวา
ยากิตาย
อ้าวไม่เอาหมอเราไปหมดเลี้ยว
หมอหายหมด
ให้เรื่องหมอไกล
อ้าวบอกหมดแล้วไงในบ้าน
หมอด่วนหมอด่วน
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
มาวะแบงค์เราสุดท้ายกัน
ทันปะ
โอ้ยใคร
นั่นไง
ไอ้
ตีปั้นอยู่แท้ๆโดนลูกหลงเฉย ไอ้แมวเข้าไปแมวเข้าไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเออแก้พิษดีเลยว่ะ
ตามไปแล้ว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 
อย่านะ
ไอเคไอเค้
โอ
ไอเคตายยักกี้โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็พลาดอย่างเงี้ยตัวสุดท้ายอะประจ
หมื่นแปดกูตายอะไรวะงงแต่เมื่อวานละ
โอ้โหโทรสิบสอง
ำมาเกิดกลางมาเกิดกลางกัน
โอ้โห
ไกลรถไอ้ไกลรถเถอะ
ใกล้ตาย มือวิทอมือวิทอซ้าย
โดนเลยวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเว้ย
เฮ้ยเหี้ย
ตายปานลง เจะลงเปา
ไอ้เหี้ยนี่อยากลองของ
ตาย
ปันปันปันซ้ายมา
ปานไปก็
ยากินะยากินะ
ทำแดงมาทำแดงมาแดงรอบสุดท้าย
โอ้โหถอดีอะ
โอ้โหอะไรวะ
จัด
โอ้เฮียคันแม่ง
ไม่ตายปะ
หกหกร้อยตึงไว้ตึงไว้
ตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่
ปั้นปั้นซ้าย
ดีเข้าบ้านดีเข้าบ้านดีเข้าบ้าน
ซ้าย
เอาดิเต้เอา
ปั้นซ้าย
ดาบเข้าบ้าน
ตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่แป๊บนึงนะ
ยากิไปนะยากิไปแล้วนะ
อย่าตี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 
แยกเลยแยกวงเลยพอยากิวิ่งไปอ่ะ
ไปไปปวดลงป้านมัน หันไหนสัตว์
โอ้
หันเหนือลูกมาดิ เสี่ยวหลงเป่าไปดิ
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
โอ้แก้ไม่ทัน
มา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 ขึงตรงแม่งตรงปั้นมันเนี่ย
มามา
ถึงเลยถึงเลย
ทัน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 
ต้องขึงตรงปั้นมัน
ปิดให้ละ
โอ้โหเอาไอ้สัตว์เอ้ย
ยาคีหลัง สวย
โอ้สิบสอง
ดาบรถเบอร์วิตอร์รูดิกไอ้สัตว์เอ้ย
มันไม่มีวิ่งเร็ว
มาแย้มาแย้
ปล่อยไปเลยปล่อยแม่งไปเลย
หมอไม่ต้องเกิดแล้ว
ขึงแม่งไว้อยู่ในบ้านเออไม่ต้องเกินหมอแล้ว
พิดล็อกเอ้ยฟิกฟิกล็อกแกอยู่
ฟิกมากั้งนี่ฟิกมากั้ง
เออ
ไม่มีวิ่งเร็ววะ
เออ
อุ้ย
แก้พิษติดติดพิษอ่ะ
เฮียเอ้ยไม่ทันไม่ทันกดเกลือไม่ทัน
เฮ้ยไม่ทับไม่ตาย
ไอ้ตัวขายไอ้เหี้ย
ตูนจอบแล้วนะ
เจ็ดร้อยนะ
ตีปั้นอยู่นะตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่
เอาดิโอ้โหสามแปดแล้วเมื่อกี้ แม่งสามตาย
แย้วเจ็ดสิบสองสวย
ปาเต้ออกไปเลยต้องเสียเวลาเล่นไหม
มันไม่เกิด มันไม่เกิดหมอละ
มันมามันถมแล้วมันถมแล้วผิดแล้วผิดแล้วโอ้โหที่เหลือถอน
โอ้โห
ดักล็อกไอ้สัตว์
ระวังยากิช่วงท้ายอ่ะระวังไว้
ไม่เกินหมอแล้วนะ
ไม่ต้องเกิดแล้ว
เออไม่ต้องเกิดหมอแล้ว
สิบเก้าแล้ว
อื้อหือ
ดีไหมครับเออ
ตีปั้น
โอ้โหสิบหกสิบสอง
เนี่ยระวังนะ
อืม
โอ้โหเฮียเกือบหล่อ
อ่าโหล
กลางเห็นกลางปะกลางฟรีฟรี
สิบวิสิบวิ
อื้อหือ
กลางหน่อยกลางหน่อยเออได้แข่งช่วงท้าย
โอเค
บินแก้แล้ว
โอเคมันจบแล้วครับนาย
เออ
ชี้ ตีตื้นขึ้นมาปุ๊บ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 